สวัสดีค่ะ ชื่อดวงเนตรเด่นดวง รหัสประจำตัว 660410 เคยคิดมานานหลายปีแล้วนะคะว่าการที่จะเป็นพระโสดาบันจะทำยังไง แล้วก็ได้มาที่สำนักสงฆ์แห่งหนึ่งได้ถามพระท่าน พระท่านก็ได้หยิบหนังสือธรรมปฏิบัติของหลวงพ่อฤๅษีให้มาอ่าน แล้วก็ได้ปฏิบัติกับท่านมาหลายปี ท่านจะปฏิบัติเหมือนวัดท่าซุงเลย ก็คือเปิดเจริญกรรมฐานของหลวงพ่อและเปิดเทปของหลวงพ่อ ก็จะมีการทำวัดเช้าวัดเย็นเดินจงกรมนั่งสมาธิ แล้วช่วงที่ปฏิบัตินี้ก็จะรักษาศีลห้ามานานหลายปีแล้ว แล้วก็จะมีนึกถึงความตายบ้าง แล้วก็ได้มีโอกาสได้มาเจอกับคุณชยานิต ท่านก็ได้แนะนำให้มาเข้ากลุ่มจับภาพพระ แล้วก็ได้มาเจอคุณครูได้แนะนำในการจับภาพพระ ซึ่งตอนแรกก็ยังจับภาพพระไม่ได้ แล้วก็ได้มานำรูปของสมเด็จองค์ปฐมมาตั้งไว้ที่ทำงาน ก็จะมองท่านบ่อยๆ ช่วงระหว่างที่เดินจงกรม ก็จะมองภาพท่านแล้วก็นึกจับภาพท่าน ช่วงระหว่างที่เดินทางก็จะสวดคาถาเงินล้าน แล้วก็จับภาพสมเด็จองค์ปฐม แล้วคุณครูก็จะแนะนำให้ถวายบุญแล้วก็อุทิศบุญบ่อยๆ ซึ่งช่วงที่ระหว่างปฏิบัติ ก็จะเจอเจ้ากรรมนายเวร ทั้งด้านที่การงาน แล้วก็เจออุบัติเหตุ เจอรถล้ม กลางไฟเขียว เจอน้ำร้อนลวกเท้า ซึ่งคุณครูก็ได้ช่วยอุทิศบุญให้ แล้วก็คุณครูก็ให้แผ่เมตตาบ่อยๆ ซึ่งก็ขอบคุณคุณครูที่แนะนำเข้ากลุ่ม และคุณครูที่สอนให้กำลังใจให้คำแนะนำในการจับภาพพระนะคะ ขอบคุณค่ะ